สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเชฟแดน วิดีโอนี้มาแนะนำการสอนการจัดตกแต่งจานนะครับ ตกแต่งเมนูอาหารให้สวยงามนะครับสำหรับ การโฆษณาหรือว่าการใช้เป็นสื่อใน โซเชียลมีเดียหรือสื่อการขายของร้านอาหารเรานะครับ หรือว่าจะเป็นพวกอาหาร Delivery ก็ได้นะครับ การขายต่างๆใช้ได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะมา แนะนำเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการจัดจาน แล้วก็ ทำยังไงให้อาหารมันดูสวยงามน่าทานนะครับ อันนี้ก็ในวิดีโอก็จะยกตัวอย่างมาเป็นเมนูสปาเกตตี้นะครับ ต้มยำกุ้งนะครับ ก็จากวิดีโอเนี่ยก็สังเกตดูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคอนเซปต์ของทางร้านอาหารแห่งหนึ่งของรีสอร์ทหนึ่งนะครับ ก็คอนเซปต์จะมีสีเขียวๆนิดนึงนะครับ ก็เลยเลือกใช้จานดินเผาแบบสีเขียวนะครับ อันนี้พูดรวมถึงเรื่อง คอนเซปต์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นร้านทั่วไปแบบว่าร้านไม่ได้มีคอนเซปต์หรือเป็นร้านอาหารทั่วไปก็ใช้จานปกติสีขาวก็ได้นะครับ ตัวเมนูสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งนะครับในวิดีโอนี้ตามในภาพนะครับ เนื่องด้วยเวลาที่คิดเมนูแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ดูโจทย์ด้วยนะครับว่าจานนี้เราจะทำไปที่ไหน อย่างเมนูจานนี้เราทำไว้เพื่อไปบริการลูกค้าอยู่บนเกาะนะครับรีสอร์ทแห่งหนึ่งมีห้องพักเพียงแค่แปดห้องนะครับ แล้วก็มีวัตถุดิบค่อนข้างน้อย วัตถุดิบค่อนข้างหายากแล้วก็ราคาสูงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยรวบรวมว่าจะใช้วัตถุดิบอะไรนะครับในการจัดให้มันเหมาะสมแล้วก็อยู่ได้นานนะครับ ก็ออกมาเป็นจานนี้นะครับ ก็คือเราก็มา present จากการขายจริงๆนะครับ ก็คือเส้นเนี่ยเราใช้เส้นน้ำหนักจริงก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม กุ้งเนี่ยเราใช้จำนวนจริงก็คือห้าตัว ถ้าสังเกตก็จะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ครบตามจำนวน อันนี้คือ ใช้แบบตรรกะความเป็นจริงเลยนะครับ รูปเพื่อการโฆษณาแบบเออ มีจำนวนที่ขายให้กับลูกค้าเนี่ยเท่าไหร่เราก็นำเสนอของจริงตามนั้นเลย ก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าแบบว่าโชว์นิดหน่อยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ แต่ว่าคือในมุมผู้บริโภคเนี่ยถ้าเห็นยังไงแล้วก็ได้ทานตรงปก หรือว่าได้ทานครบถ้วนตามในรูปเนี่ยเขาก็จะพึงพอใจมากที่สุดนะครับ อันอันนี้ก็เป็นมุมแรกนะครับ มุมแรกนี่ก็เป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับ ก็สวยงามน่าทานนะครับ เป็นมุมที่ดูดีที่สุดในการถ่ายอาหารและมันจะดูดู เต็มจานดู Impact ปะทะกับสายตาปะทะกับสื่อเห็นแล้วก็ดูน่าทานนะครับ แล้วก็ในส่วนของผมเนี่ยก็รับผิดชอบในการตกแต่งอาหารให้ดูสวยงามนะครับ อาหารก็ต้มยำก็ตัวสปาเกตตี้ซอสต้มยำก็จะมีเครื่องต้มยำนะครับ มีน้ำต้มยำ มีน้ำพริกเผานะครับ ตัวเมนูเนี่ยผมไม่ได้ทำจริงนะครับ ใช้เป็นการคลุกเอาคลุกเส้นเอาคลุกเส้นยังไงก็คือเวลาทำเนี่ยเราก็ทำน้ำน้ำมันพริกเผา น้ำพริกเผานะครับ แล้วก็ตัวนมตีผสมกันไว้อยู่ใน หม้อหรือว่าชามอ่างผสมนะครับแล้วเราก็นำเส้นไปคลุกแล้วก็นำมาจัดวางนะครับขมวดม้วนให้สวยงามอยู่กลางจานให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เสร็จแล้วก็ตัวกุ้งเนี่ยเราก็ลวกไว้ก่อนนะครับตัวผมก็ลวกไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาคลุกกับซอสทีหลังแล้วก็นำมาจัดวางให้สวยงามบนเส้นสปาเกตตี้นะครับเสร็จแล้วก็ ก็นำมาจัดวางให้สวยงามนะครับโชว์องค์ประกอบเด่นๆนะครับ อันนี้ก็จะมีเห็ดออริจินะครับ มีข่าอ่อนนะครับเอ่อ มีใบมะกรูดนะครับแล้วก็มีพริกนะครับอันนี้ก็เราเน้นชัวส่วนผสมเด่นๆนะครับก็จะประมาณนี้ ก็ทำการจัดวางสำหรับจัดแต่งให้ทาง ช่างภาพทางตากล้องนะครับเป็นผู้ถ่ายให้เรานะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับการถ่ายเนี่ยก็ถ่ายหลากหลายมุมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้ผมนำภาพมาให้ดูก็เป็นภาพจากเบื้องหลังนะครับที่ยังไม่ได้ผ่านการตกแต่งอะไรเป็นประมาณนี้นี่ก็เป็นมุมอีกนิดนึงก็คือจะยกระดับความสูงของกล้องเพิ่มนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของทางช่างภาพก็การถ่ายภาพของแต่ละท่านนะครับก็ก็มีเทคนิคมีมุมมองอะไรต่างๆของเขานะครับต่อมาจานนี้ที่แตกต่างจากเมื่อกี้ก็คือผมเพิ่มส่วนสีเขียวเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับเนื่องด้วยที่จัดมาเมื่อกี้รู้สึกว่ามันเอ่อจะชืดไปนิดนึงก็เลยเพิ่มผักชีเข้ามาสักยอดหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับการจัดเรียงใหม่นะครับให้ดูสวยงามแล้วก็ให้โชว์ด้านหน้าขึ้นนะครับก็จะได้รูปที่ต้องการออกมาประมาณนี้นะครับการถ่ายแบบนี้จะเป็นลักษณะการถ่ายแบบไดคัตนะครับไดคัตก็คือเอ่อถ่ายเพื่อเดี๋ยวเราจะตัดรูปจานนี้นำไปใช้สำหรับสื่อโฆษณาหรือว่าทำกราฟิกต่างๆนะครับการถ่ายไดคัตก็ค่อนข้างง่ายในการทำงานนะครับเนื่องด้วยสามารถจะนำไปใช้กับวิดีโอใช้กับกราฟิกใช้กับ motion video วิดีโอสั้นๆได้ง่ายนะครับในการทำที่ถ่ายโจทย์ก็คือเมนูค่อนข้างเยอะก็เลยเลือกการถ่ายแบบเป็นไดคัตจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับก็นี่ก็เป็นรูปเบื้องหลังการถ่ายอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะคัดเลือกมาถ่ายสักประมาณหลายช็อตอยู่ครับแล้วก็มาเลือกช็อตที่เหมาะสมนะครับเก็บไว้ใช้งานอันนี้ก็จะเป็นรูปแนวตั้งแนว portrait นะครับถ่ายไว้เพื่อนำไปใช้งานสามารถนำไปจัดตกแต่งเพิ่มเติมแล้วก็เห็นมุมเอาไว้ไปประชาสัมพันธ์อย่างอื่นหรือว่าไปลงโซเชียลมีเดียอย่างอื่นเพิ่มเติมได้นะครับคือถ้าเราจัดองค์ประกอบได้สวยอาหารได้เรียบร้อยเนี่ยการทำงานขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะง่ายนะครับเพราะว่าเอ่อก็รูปก็ไม่ต้อง retouch มากแล้วก็สามารถนำไปลงสื่อแล้วก็ใช้เลยได้นะครับก็ในการตกแต่งอาหารเนี่ยเบื้องต้นเท่าที่ผมเคยทำแล้วก็มีส่วนประเด็นสำคัญสำคัญนะครับก็มีอยู่ประมาณสักหกประเด็นนะครับในการทำจานนี้ที่ให้ความสำคัญนะครับหนึ่งก็คือการจัดองค์ประกอบนะครับเราก็วางองค์ประกอบให้ดีนะครับเน้นการโชว์การขายอะไรสื่อสารอะไรนะครับเราก็จัดไปให้เหมาะสมนะครับเมนูนี้เราต้องการสื่อสารเรื่อง สปาเกตตี้ต้มยำยกตัวอย่างนะครับต้มยำกุ้งก็ชูความจุดเด่นของกุ้งของเส้นสปาเกตตี้แล้วก็เครื่องต้มยำให้เหมาะสมนะครับสีสันความเผ็ดเอ่อเนื่องด้วยรีสอร์ทที่อยู่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับความเผ็ดความร้อนแรงก็ให้เหมาะสมประมาณหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้สื่อสารให้ออกมาเผ็ดมากเกินไปนะครับเพราะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นฝรั่งสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีสันเนี่ยการจัดวางต่างๆเนี่ยอาจจะดูได้จากทฤษฎีจับคู่สีด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆสามารถลองไป search ดูกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอนาคตผมจะทำเรื่อง ทฤษฎีจับคู่สีด้วยว่ามันมีอะไรคู่กับอะไรแบบเบื้องต้นนะครับผมก็พอรู้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับขั้น expert มากแต่ก็สามารถจะ แบ่งปันความรู้แล้วก็มาแชร์ความรู้ไอเดียกันได้นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือการหันหน้า เข้ามุมกล้องนะครับด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สามนะครับ ข้อที่สามก็คือ เอ่อกล้องตั้งมุมไหนเช่นมุมสี่สิบห้าองศามุม เจ็ดแปดสิบ องศามุมหกสิบองศาหรือว่ามุมบนมุม top view อย่างเงี้ยเราก็ต้อง เน้นวัตถุดิบหลักหรือว่าที่เราจะโชว์เนี่ย จัดหาเข้าหากล้องนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเกิดเขาจะถ่ายมุมสี่สิบห้าองศาเราไปวางกุ้งอยู่ข้างหลังหมดมันก็ ไม่ได้โชว์ความโดดเด่นหรือว่าเอาผักเอาเห็ดมาวางแต่ข้างหน้าข้างหลังไปกุ้งไปอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยเห็นพระเอกของงานนะครับมันก็เราก็ต้องเรียงลำดับให้ถูกเช่นกุ้งเนี่ยเป็นพระเอกสปาเกตตี้เป็นพระรอง แล้วก็พวกเครื่องเทศแล้วก็ผักสมุนไพรเนี่ยเป็นตัวประกอบก็เราวางคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ มีสามองค์ประกอบอย่างเงี้ยเราก็จะจัดวางง่ายนะครับสี่ก็คือ วัตถุดิบเนี่ยควรจะสดใหม่นะครับสดใหม่นะที่นี้หมายถึง เออบางครั้งเราโรยผักชีอย่างเงี้ยนะครับผักชีเนี่ยไม่ใช่แบบเหี่ยวเฉามาเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบแช่น้ำแข็งไว้หรือว่า แช่น้ำไว้นะครับมีน้ำเย็นสักนิดนึงใส่ในกระบะใส่ในโบสำหรับ จัดผักโรยหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เตรียมไว้ เอาผักชีเอาต้นหอมเอาพริกต่างๆไปแช่น้ำไว้เวลาจัดถ่ายรูปเราก็นำมาจัดเรียงให้สวยงามนะครับผักก็จะชูชันสวยงามดูน่าทานด้วยนะครับแล้วก็ห้านะครับก็ดูเรื่องความเงางามนะครับเส้นหรือว่าพวกกุ้งเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะมีพู่กันหรือมีสเปรย์นะครับชุบน้ำมันทาสักนิดนึงนะครับเวลาจะถ่ายรูปเนี่ยก็เราจะได้เพิ่มความเงางามให้กับวัตถุดิบตัวหลักของเราแล้วก็เกิดความมันเงานะครับเวลาถ่ายภาพออกมาก็จะสวยนะครับแนะนำประมาณนี้นะครับสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งนะครับซึ่งเป็นอยู่ในส่วนของซีรีส์สอนตกแต่งอาหารนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับเพจเชฟแดนช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ